สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับผมกับผมช่างแพ็ควันนี้ออกมาทำงานนอกพื้นที่ มาเจอรถตัดอ้อยเคสครับผม Made in Brazil รถนำเข้านะครับ เขาบอกว่ารถตัวนี้ทำงานได้ดีมาก 12 ล้านครับผมค่าตัวเขามารับชมกันเลยครับ เริ่มแล้วครับ ดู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  ดูครับ มารถเทียบมาแล้วครับ รถบรรทุก จะมาเทียบข้าง กำลังถอยมาแล้ว อ้าวเร่งเครื่องแล้วครับ มา เริ่มแล้วครับเริ่มแล้ว ดูการทำงานของเจ้ายักษ์ใหญ่ อ้าว เบี่ยงท่อลำเลียงแล้ว ลุยแล้วครับ โอ้สุดยอดครับการทำงาน อ้าวสำหรับคลิปนี้ก็มีอะไรมาฝาก แค่นี้นะครับ ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่กดแชร์นะ อย่าลืมกดติดตามเผื่อมีอะไรใหม่ๆ เดี๋ยวช่างแพ็กจะอัปเดตให้ได้ดูสำหรับคลิปนี้ก็ see you ครับ